เสาคือโครงสร้างที่รับน้ำหนักตามแนวแกน เป็นส่วนประกอบอาคารที่ทำหน้าที่หลักในการรับแรงอัดในแนวดิ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่รับน้ำหนักของโครงสร้างด้านบน ไม่ว่าจะเป็นคานและพื้น เพื่อถ่ายน้ำหนักเหล่านั้นไปสู่ฐานรากต่อไป แต่ในบางกรณี เสาก็อาจจะทำหน้าที่ในการรับแรงดัด เช่น เสาที่มีหูช้างรองรับ หรือเสาที่มีแรงดันด้านข้าง เป็นต้น เสาที่ใช้ในการก่อสร้างมีหลายประเภทได้แก่ เสาที่ทำจากไม้ เรียกว่าเสาไม้ เสาที่ทำจากเหล็กรูปพรรณ เรียกว่าเสาเหล็ก และเสาที่ทำจากคอนกรีตและเหล็กเส้น เรียกว่าเสาคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นต้น สำหรับงานบ้านพักอาศัยส่วนใหญ่ นิยมใช้เสาคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะมีความแข็งแรง ราคาถูก และมีขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยาก ดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบแบบว่ามีขนาดความสูงเท่าใด ใช้เหล็กเสริมชนิดและขนาดเท่าใด แล้วจึงลงมือก่อสร้าง สอง หาแนวเสา ทำโดยการหา center line แล้ว offset line เพื่อให้ได้ขนาดของเสา สาม เสริมเหล็กแกนและเหล็กปลอก การเสริมเหล็กแกนเสาและเหล็กปลอก ต้องให้ได้ตามแบบก่อสร้างระบุไว้ ต้องจัดให้มุมของเหล็กปลอก ยึดเหล็กแกนเสาตามมุมทุกมุม โดยที่เหล็กแกนเสาไม่หนีศูนย์ สำหรับการต่อทาบเหล็กแกนเสา จะต้องเป็นไปตามแบบก่อสร้างหรือมาตรฐานวสท.กำหนด สี่ ติดตั้งแบบหล่อและค้ำยัน เมื่อเสริมเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการติดตั้งแบบหล่อเสา โดยที่แบบหล่อที่ใช้อาจจะเป็นแบบไม้หรือแบบเหล็กก็ได้ และเมื่อติดตั้งแบบหล่อเสร็จจะต้องติดตั้งค้ำยันแบบหล่อ ให้แข็งแรง สามารถรับแรงดันคอนกรีตได้โดยไม่แตก พร้อมที่จะเทคอนกรีต ห้า เทคอนกรีต ทำการเทคอนกรีตลงในแบบหล่อเสา หก ถอดแบบ เมื่อทำการเทคอนกรีตได้ สองถึงสาม วัน ก็สามารถถอดแบบข้างเสาออก แล้วทำการบ่มคอนกรีตทันที การควบคุมคุณภาพของการทำเสาคอนกรีตเสริมเหล็กให้ได้ประสิทธิภาพ มีขั้นตอนดังนี้ เหล็กเสริม หนึ่ง ตรวจสอบชนิดขนาดเหล็กแกนและเหล็กปลอกว่าถูกต้องตามแบบกำหนดหรือไม่ สอง ตรวจสอบตำแหน่งเหล็กแกนและระยะปลอกว่าตรงตามแบบหรือไม่ สาม ตรวจสอบการทาบเหล็กว่าเป็นไปตามแบบก่อสร้างหรือมาตรฐานวสทกำหนด สี่ ตรวจสอบการผูกลูกปูนหนา สองจุดห้า เซนติเมตร เพื่อเป็นระยะ covering ของเสา แบบหล่อและค้ำยัน หนึ่ง ตรวจสอบขนาดและความสูงของเสาว่ามีขนาดถูกต้องตามแบบก่อสร้างกำหนดหรือไม่ สอง ตรวจสอบความสมบูรณ์ของแบบหล่อว่าอยู่ในสภาพใช้งานหรือไม่ สาม ตรวจสอบการทาน้ำมันของแบบหล่อเพื่อเวลาเทคอนกรีตจะได้ไม่ติดแบบหล่อ สี่ ตรวจสอบความแข็งแรงของค้ำยันเพื่อไม่ให้แบบหล่อแตกขณะเทคอนกรีต ห้า ตรวจสอบการเช็คดิ่งของเสาก่อนเททุกครั้ง เพื่อไม่ให้เสามีขนาดผิดไปจากแบบ ซึ่งจากมาตรฐานวสท ยอมให้ขนาดของเสาคลาดเคลื่อนไปจากแบบในทางลบ ไม่เกิน หก มิลลิเมตร และในทางบวกไม่เกิน สิบสอง มิลลิเมตร ก่อนการเทคอนกรีต หนึ่ง ตรวจสอบระดับเทคอนกรีต โดยเทียบจากระดับอ้างอิงในกรณีที่เป็นเสาชั้นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเสาที่มีการก่อสร้างพื้นเสร็จแล้ว อาจเทียบระดับจากระดับพื้นได้ สอง ตรวจสอบการราดน้ำแบบหล่อ เพื่อที่จะเคลือบผิวและดูดซึมน้ำจากคอนกรีต หลังเทคอนกรีต หนึ่ง ตรวจสอบว่าเสาคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นโพรงหรือไม่ หากเป็นโพรงให้ทำการซ่อม หากเป็นรูขนาดเล็กให้ทำการฉาบ หากเป็นรูขนาดกลางให้ใช้น้ำยาประสานคอนกรีต และถ้าเป็นรูขนาดใหญ่ให้ใช้อีพ็อกซี่ สอง ตรวจสอบการเสียบเหล็กข้างเสาหรือเหล็กหนวดกุ้ง เพื่อป้องกันการร้าวเมื่อก่อผนัง โดยเหล็กจะยาวออกมาจากเสาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร หากเสายังไม่ได้ทำการเสียบเหล็ก จะต้องเจาะรูที่เสา แล้วเสียบเหล็กข้างเสาหรือเหล็กหนวดกุ้ง จากนั้นประสานด้วยอีพ็อกซี่ สาม ตรวจสอบการบ่มคอนกรีต หากใช้น้ำยาบ่มคอนกรีต ต้องทำตามคำแนะนำของน้ำยาบ่มคอนกรีต